สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ javathailand นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็น เรื่องของการเรียงข้อมูลตามคอลัมน์ที่ต้องการนะครับ หรือเรียกว่าการ sort ก็เดี๋ยวผมครอบเทคไว้ให้นะครับ เรื่องนี้นะครับการเรียงข้อมูลตามคอลัมน์ที่ต้องการ นะครับ ก็วิธีการ ตอนนี้ถ้าเราจะเรียงตามชื่อหนังสือเราคลิกมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น คลิกราคาก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ คลิก ID ก็ไม่เป็นไร มันก็ทำให้การเรียงข้อมูลมันเรียงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเติมโค้ดอีกนิดนึงนะครับ order by นะครับ เดี๋ยวผมบวกไว้ field โดยที่ field มาจาก string ชื่อ field นะครับ เท่ากับ id ก่อน ครับ เริ่มแรกก็เป็นอย่างนี้ก่อน จากนั้นเรามาเช็คดูว่า request มีเข้ามาไหมนะครับ ถ้า request dot ครับเราก็ทำการรับพารามิเตอร์เข้ามา get parameter ชื่อ field นะครับ ไม่ใช่ null ตรงนี้เดี๋ยวเราจะส่งพารามิเตอร์มานะครับเมื่อมีการกด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำ สิ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นแท็ก A ครับ a href ก็ลงตรงนี้ แล้วก็ส่ง field เท่ากับ ชื่อ field นะครับ book id เรียงตาม book id อันนี้ผมจะสาธิตการ sort แบบง่ายๆก่อน นะครับ พอจะเล่นยากขึ้นก็ประยุกต์เพิ่มเติมได้ อันนี้เป็น book name นะครับ ชื่อ field อย่าลืมใส่ question mark นะครับ ตรงบริเวณนี้ จะมี question mark question นะครับ อย่าลืม book price โอเคนะครับ ผมก็จะให้ค่าตัวแปร field เท่ากับ request get parameter นะครับ field อันนี้เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้ว่าเป็นการ sort by field เรียงข้อมูลนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงการ select data แบ่งเป็นช่วงๆนะครับ จากนั้นเรามาทำการทดสอบ ครับ refresh ก็จะ error เลยนะครับ error ว่า เกี่ยวกับ คอลัมน์ที่ชื่อ id order ไม่มีชื่อนี้ เพราะฉะนั้น ชื่อว่า book id นะครับ เราตั้งค่า default ไว้ให้เป็น book id refresh ทีหนึ่ง ครับมันจะเรียงตาม ID ก่อน ที่เรากดเพื่อเรียงตามชื่อหนังสือ กดเพื่อเรียงตามราคานะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถเรียงได้ แต่การเรียงกลับเนี่ยเดี๋ยวเรามา ทำอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ sort ธรรมดา ครับแล้วก็ มีตัวแปรเข้ามาอีกเข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง และ type เท่ากับ ASC นะครับ ASC ASC นะครับแล้วก็รับตัวแปร คือเรียงตามน้อยไปมากนะครับ บวกอีก เรียงตามไทป์ ก็จะมีการเรียงตาม type sort by type ถ้า request ครับตามให้ทันนะครับมีการรับพารามิเตอร์มา ชื่อว่า type ไม่ใช่ null ก็จะให้ นะครับ type เท่ากับ request get parameter get parameter type เข้ามา เช็คต่อถ้า type เป็น ASC ก็จะให้ type กลายเป็น DESC ครับเรียงจากน้อยไปมาก else type เท่ากับ ASC โอเค เดี๋ยวผมจัด format นิดนึง if else โอเค จัดระเบียบนิดนึงนะครับ จัดระเบียบโอเคช่วงนี้เป็นการ sort ก็จะมีการสลับนะครับถ้าเลือกมาเป็นแบบ ASC ก็จะสลับให้กลายเป็น DESC DES ราคานะครับเรียงจากน้อยไปมาก ถ้าเป็น AS โอเค เดี๋ยวผมคัดนะครับ คัดช่วงนี้ มาไว้ตรงนี้ จัด format นิดนึง ตั้งตัวแปร แล้วก็ลงมาข้างล่างลบตัวแปร type ออกไป จัดระเบียบอีกนะครับ ตรงนี้จะยากนิดนึง การเรียงแบบสลับ ต้องเอา type มาใส่ เอาตัวแปร type มาใส่ โอเคนะครับ ตามให้ทันนะครับ จากนั้นก็ทำการ refresh ดู ทดสอบครับ ราคาก็จะสามารถเรียงกลับมากลับไปได้นะครับ จากมากไปน้อยจากน้อยไปมากเนี่ย สังเกตตรงนี้จะเปลี่ยนครับเช็ค ID ก็ได้ 1 2 3 พอเรากดอีกก็จะเรียงใหม่เป็น 3 2 1 ครับ สามารถที่จะเรียงสลับกลับมากลับไปได้